ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก็วันนี้จะมา reaction เพลงที่ชื่อว่าคุยคนเดียวเก่งนะผมเป็นเพลงของพี่ๆ TREEMANDOWN นะผมวันนี้จะมาร้องโดย TRINITY นะครับผมก็พี่เช่พี่เติร์ดพี่แจ็คกี้นะครับผมก็มารับชมกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับครั้งที่แล้วก็จะเป็นเพลงภาพจำคือแอดชอบมากๆเพลงนั้นแล้วก็ยังฟังจนถึงทุกวันนี้นะผมคือแบบเพราะมากๆภาพจำยังชัดเจน ก็ <coughs> สำหรับเพลงนี้ไม่คิดว่า จะได้เห็น TRINITY ร้องเพลงคุยคนเดียวเก่งโอ้คือแบบเป็นอะไรที่อยู่เหนือความคาดหมายมากๆแล้วก็ แอดทำคลิปนี้ช้ามากนะผมก็คลิปนี้ก็มาประมาณตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะผมต้นเดือนปีที่แล้วเนี่ยไม่ใช่ปีที่ ต้นเดือนของเดือนที่แล้วนะครับผมก็ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้ยอดวิวก็ 270,000 นะครับผมก็มารับชมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปรับชมกัน ว้าว เหมือนแคมป์นะเหมือนแคมป์ ปลุกว่าปลุกพี่แจ็คกี้ มาดูว่าจะออกมาเป็นแนวไหน นะฮะ <coughs> เฮ้ยเป็นไร Special State
คืนนี้ทนไม่ไหวถึงห้ามใจสักแค่ไหนเป็นฉันเองที่ร้อนใจเลยพลั้งมือกดทักไป
สุดท้ายเธอไม่สนใจและฉันเองต้องเสียใจแบบเนี้ยทุกที
ชาตินี้มันหนักกว่าแต่ฉันยังไม่อ่อนล้ายังทักไปหาเรื่องคุยเป็นอย่างไรยังห่วงใย
สุดท้ายเธอไม่สนใจเป็นฉันเองที่เสียใจแบบนี้ ทุกที เพราะทุกๆครั้งที่เธออ่านมันฉันก็ชื่นใจ ยิ่งพอได้เห็นตอนเธอตอบมาเหมือนน้ำตาจะไหล
แค่เธอยังรู้ฉันอยู่ตรงนี้มันก็พอแล้วหัวใจ ให้คุยคนเดียวก็ไม่เป็นไร
ได้คุยคนเดียวกับเธอก็ดี เท่าไร
โอ้ดีอ่ะ
เพราะฉันนั้นคุยคนเดียวเก่ง
ให้ฉันนั้นคุยคนเดียว
หวังให้สักวันเธอคุยเก่ง
มีความเป็นอะคอสติกเหรอ แรปบ่นี่พี่เช่
ลองทุกช่องทางให้เธอตอบฉัน Facebook IG Twitter แต่เธอก็ยังทำเป็นเหมือนเฉยไม่บอกอะไรสักนิดเลยเธอคิดกับฉันแค่ brother ส่วนเธอคงเป็นแค่ sister Just wanna say I miss ya It's getting deep and deeper ส่งข้อความไปหาเธอเมื่อคืนเธอตอบกลับมาก็แค่ก็ว่าเธอไม่สนหรือไม่เธอก็ลืมเธออาจจะยุ่งอยู่กับคนอื่นแล้ว
โอ้
Girl I need your attention baby please make me your selection
เธอคงจะคุยไม่เก่ง เลยไม่ตอบฉัน
เธอคงจะคุยไม่เก่ง เลยไม่สนใจกัน
เธอคงจะคุยไม่เก่ง เธอเลยไม่รักกัน เพราะทุกๆครั้งที่เธออ่านมันฉันก็ชื่นใจ ยิ่งพอได้เห็นตอนเธอตอบมาเหมือนน้ำตาจะไหล
โอ้พี่แจ็คกี้นี่เสียง ไทยมากอ่ะแล้วมันเพราะมากอ่ะ
แค่เธอยังรู้ฉันอยู่ตรงนี้
มันก็พอแล้วหัวใจ ให้คุยคนเดียวก็ไม่เป็นไร
ได้คุยคนเดียวกับเธอก็ดี เท่าไร เพราะฉันนั้นคุยคนเดียวเก่ง
ให้ฉันนั้นคุยคนเดียว
หวังให้สักวันเธอคุยเก่ง
Yeah ก็เพราะว่าฉันอยากคุยกับเธอเลยทักเธอไปก็ตั้งแต่10 โมงเช้าแต่เธอก็ยังไม่ตอบอะไรเนี่ยมันจะ4
อืม
ทุ่มละพิมพ์ไปซะยาวไม่มีวี่แววคิดถึงก็อยากจะจีบวันแต่คงไม่ใช่แนว
โอ้ โอ้โห
ที่พยายามจะทักไปเธอก็ไม่เคยจะทักมาที่พยายามให้รักไปมันก็ไม่เคยได้รับมาที่มีให้เธอคือน้ำใจแต่ได้กลับมาเป็นน้ำตาฉันขอโทษทีที่
ชอบอ่ะ อืม โอ้ อ๋อ
ให้คุยคนเดียวก็ไม่เป็นไร
รำไรสงสัยฉันคงต้องรำลา
โอ้โหคำเขาดีมากเลยอะพี่เช่เมื่อกี้
ได้
คุยคนเดียวกับเธอก็ดีเท่าไร เพราะฉันนั้นคุยคนเดียว ให้ฉันนั้นคุยคนเดียว หวังให้สักวันเธอคุยเก่ง
โอ้มีหิมะตกเลย perfect มากโอ้คือไม่ผิดหวังเลยคือแบบพอเป็นชื่อว่า TRINITY ก็คือแบบ คือเรามั่นใจได้เลยว่ามันต้องออกมาดีแล้วมันต้องเพราะเอาคือแบบ ก็ถึงบอกว่าแบบไม่คิดว่าจะแบบมาร้องของ Three Man Down แล้วแบบโหคือแปลงเวอร์ชันได้แบบ เหมือนอะคอสติกอะคือเหมือนแบบสบายสบายดนตรีสบายสบายไม่ได้แบบ คือแบบต่างจากต้นฉบับต้นฉบับจะแบบ ดนตรีจะเป็นอีกแนวใช่ไหมมันจะเร็วกว่านี้แล้วก็จะอันนี้ก็คือจะ soft ลงมาแล้วก็แบบ อารมณ์เหมือนแบบว่า ไม่เป็นไรเธอคุณจะคุยไม่เก่งอะไรแบบหวานๆนะพูดแบบ ไม่ได้ดุดันแบบ เหมือนแบบ น้อยใจนิดๆอะไรอย่างงี้ก็หวังให้สักวัน เธอคุยเก่งเธอคงจะคุยเก่งแหละอะไรเงี้ยถ้าเธอคุยเก่งเธอก็คงจะ อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็น่ารักมากแล้วพี่เช่ก็ดีมากท่อนแรกไอ้จังหวะแรกก็ดีแล้วนะแล้วพอมาจังหวะสองอะชอบคำที่เขามาเปลี่ยน ไอ้ คำท้ายอะแล้วมันแบบใกล้ๆเคียงกันแต่มันแบบ อะไร ล่ำไรกับล่ำลาแล้วก็ อะไรให้อะไรไปกับได้อย่างนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยให้ได้ให้ไปแต่ไม่ได้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คำมันแบบดีมากอะคือที่แอดร้องไม่ใช่ร้องที่แอดพึมพำไปตาม ที่แอดพึมพำ ตามได้เพราะว่าอ่านเนื้อเพลงที่มันขึ้นมาอยู่ข้างๆจอนะครับผมเห็นก็คือแบบพอพี่เชร้องปุ๊บก็อ่านแล้วว่า แรปนี้มันเขียนว่าอะไรปุ๊บ ก็เลยแบบโอ้โหรู้สึกว้าวเพราะว่าคำมันสวยมากนะครับผมแล้วมันดีมากๆแล้วมันเข้ามากๆแล้วพอ ที่ ร้องพี่แจ็คกี้ร้องชอบมากๆนะครับผมเพราะพี่แจ็คกี้นี่คือแบบ จริงๆไม่ได้เป็นพี่หรอกพี่แจ็คกี้น่าจะอายุน้อยกว่านี้แต่ว่า แล้วถือว่าเขาเป็นพี่อ่ะคือแบบเขาดูโตกว่าเขาดูเก่งดูอะไรก็จะเรียกเหมารวมว่าเป็นพี่หมดเลยนะครับผมมันก็ แบบ ร้องภาษาคือร้องไทยได้แบบไทยมากๆอ่ะชอบเสียงพี่แจ็คกี้มากนะครับผมส่วนพี่เติร์ดนี่ก็คือเก่งเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับผมก็คือแบบ ได้ทั้งหมดได้ทั้งไทยได้ทั้งอังกฤษเนี่ยผมแล้วก็ชอบเวลาเขาประสานกันทั้งหมด3คนคือ perfect มากๆเนี่ยผมคือเพราะมากๆสำหรับคลิปนี้ก็คือ ชอบมากๆ ดีใจมากๆที่ทำออกมานะครับผมโหดีมาก ก็หวังว่า TRINITY จะมา T-POP Stage อีก แล้วก็เหมือนเร็วๆนี้กำลังจะมีอัลบั้มใหม่นะครับผมอัลบั้มที่กำลังจะออกใกล้แล้วแหละใกล้แล้วนะผมเห็นมีปล่อยมา 30 วิมี teaser นะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวเรามา reaction กันนะผมใครที่ อยากเห็น reaction ก็สามารถมากดติดตามกดกระดิ่งไว้แล้วก็มารอรับชมพร้อมกันได้นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ